ขอให้เฮงเฮง ล่ำล่ำรวยๆเบิดหนี้เบิดสินครับซุ่มสี่หนึ่งห้า แล้วก็สี่ห้าศูนย์
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
นี่ครับ ซ้ำผ่าไปมุ่นแต่ว่าจับหูมันขึ้นมาสี่แก่ครับ จับขึ้นมาสี่แก่เขาเลยบอกว่าเทน้ำลงหันเทน้ำลงใส่ตรง ผ่าไปมุ่น เทลงแล้วน้ำบ่ออกบ่หัว อ๋อ มันจะเป็นยังไง น้ำบ่หัวแต่เก้าน้ำเทใส่ผ้านี่สิโลโจกเลย เป็นตะเงึด
เป็นตาเงิด
เป็นตะเงึด เป็นตะเลขออกอีหลี แล้วพ่อจ้อยก็เลยมาจับหูมันใส่กันแล้วก็หันครับ หันไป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  จนเป็นมุ่นมุ่นทอกำปั้นนี่น้ำก็ยังบ่ออกแม้แต่หยดเดียว
อืม
อ่ากะจังเถอะเบิ่งว่าความฝันพ่อจ้อย สีแม่นหรือบ่แม่นสีคิ้วหรือบ่คิ้วสีออกหรือบ่ออกนี่ล่ะ พ่อจ้อยเว้าซัดๆจังซี่ล่ะ บาดนี้พ่อจ้อยก็เลยมาคิดเบิ่ง ผ้านี่มันก็ซี่แก่อยู่แล้วพ่อจ้อยจับขึ้น อ่า มือนี่ก็เป็นห้า น้ำก็เป็นหนึ่ง แต่ว่าพ่อจ้อยสิตีถือหรือบ่ถือ แต่ว่าพ่อจ้อยนี่มีในใจอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าพ่อจ้อยบ่อยากเปิดเผย เพราะว่าเปิดเผยไปมันก็สิหลายตัว
อ๋อค่ะมันออกตัวบ่เปิดเผยเนี่ยพ่อ เอฟ ซี สิได้นำบ่
พ่อจ้อยสิบอกไป ตัวเดียวคือเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่ง ตัวพ่อจ้อยบ่เปิดเผยนี่ เจ็ดหนึ่งครับ
บ่เปิดเผยเจ็ดหนึ่ง
แมนครับที่บ่ได้ลงที่บ่ได้ลงใน ออกไล่สดคือเพิ่นออกไป ก็คือเฮ็ดจังไดก็ คืองวดก้อนนั่นแหละงวดก้อนก็ไม่ยิ่งยางมาหาพ่อจ้อยสองคนครับ ตัวตรงมันคือสองเจ็ด นั่นล่ะมันก็เลยมาเขาไม่ยิ่งเขาคนละด้านมันก็เลยเป็นสี่เจ็ดสี่
ได้สามตัวท้ายได้เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ แมนครับได้สองใบพ่อจ้อยได้สองใบซื้อได้สองใบได้สองใบครับ
ซื้อสองใบก็ได้สองใบก็ถือสองใบ
แมนครับ พ่อจ้อยไปเมื่อวานนี่พ่อจ้อยไปสั่งเพิ่นครับแปดใบครับ
พ่อจ้อยไปสั่งไว้แล้ว
แมนครับพ่อจ้อยไปสั่งสี่ หนึ่งหาครับแปดใบครับ
โอ
เพราะว่าพ่อจ้อยไปบ่ท่านครับเบิดเกลี้ยงคึกครับน้องหาน
้
พ่อจ้อยออกคลิปแล้วพ่อจ้อยก็เลยไปไปบ่ท่านครับ ได้สั่งเอาไหม ฟังความฝันพ่อจ้อยดีๆครับฟังดีๆผู้ใดอยากถือเลขครับ บ่แม่นฝันเล่นบ่แม่นฝันนั่นครับฝันอีหลีครับ ผ่าไผ่มุ่นครับผ่าไผ่มุ่นเป็นสี่เหลี่ยมครับ เขาบอกว่าจับผ่าไผ่มุ่นจับหูมันขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นตรง พ่อจ้อยนี่จับขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเทน้ำลง เทน้ำลงไปปั๊บน้ำบ่ออกจากผ่าไผ่มุ่นครับ พ่อจ้อยก็เลยมาหันครับบัดนี้ หันเข้าไปหันเข้าไปหันเข้าไปมุ่นจึงถึงซ้ำกำปั้นนี่ครับ บ่ออกแม้แต่หยดเดียวครับน้ำบ่ออก พ่อจ้อยก็เลยไป เอาลอตเตอรี่มา พ่อจ้อยก็เลยฝันฝันต่อสองคืนพ่อจ้อยสิฝันฟังว่าเลขสิอยู่หรือว่าเลขสิไป ฝันคืนแรกว่าหมาตายครับ อยู่คิงนิ่ง ฝันที่สองไปไล่งูครับไล่งูเขาตีตายพ่อจ้อยไม่ได้ตีตายครับงูตัวนั้นตายครับ แล้วเขาก็แบะแล้วเขาก็กองไว้แบ่งกับพ่อจ้อยคนละกองครับ ว่าเลขสิถืกหรือบ่ถืกก็ความฝันสองอันนี้ตัดสินครับ พ่อจ้อยว่าถืกแน่นอน ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิถืกตัวใด เลขสามตัวมีอยู่สองหาง สี่ห้าศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งห้าครับ ว่าตัวใดสิเป็นพระเอกตัวใดสิเป็นตัวออกก็จังเถอะเบิ่ง แต่ว่าเลขห้าหนึ่งนี่หลายเสียเหลือเกินครับ หลายระดับอาจารย์ครับอาจารย์ใดกับฝันคือกันเบิดกับพ่อจ้อยครับ เลขห้าหนึ่งครับ
ฟ้าวไปหาไว้เด้อมันสิบ่ได้เด้ตีหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย
แมนครับเฝ้าไปหาไว้ครับเฝ้าไปหาไว้เฝ้าไปยิบไว้ครับ คันเลขออกห้าหนึ่งนี่ พ่อจ้อยเงือดตายครับงวดนี้
หืม
เงือดอีหลี เงือดคักอีหลี ก็สิว่าจั่งซั่น พ่อจ้อยรวบรวมมึงแล้วใกล้สิถึงเศร้าอาจารย์แล้วครับ เลขหาหนึ่งครับ อย่าว่าพ่อจ้อยบ่เบิ่งครับพ่อจ้อยเบิ่ง พ่อจ้อยมีผู้ บอกพ่อจ้อยเบิ่งอยู่ ว่าอาจารย์นี่ก็มาหาหนึ่งอาจารย์นี่ก็มาหาหนึ่ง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 หา ขั้นมันออกงวดนี้พ่อจ้อยเงือดตายครับ
ตัวใดพ่อบ่ออก
ออก
ขั้นมันออกงวดนี้เงือดตายคือหาหนึ่งคือสิบหานั่นแหละ
คือเงิดพ่อคือเงิดเป็นหยังคือเงิด
เงือดนั่นแล้วมันไม่เคยออกจักเทีย
โอ้โห
เลขที่อันที่เต็มเดี๋ยวนี้อันเต็มหมดแล้ว ซื้อบ่ได้แล้ว
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย
แมน ก็คือขึ้นป้ายแล้วครับ สี่หนึ่งห้านี่ขึ้นป้ายแล้วครับเจ้ามือขึ้นป้ายแล้ว ก็คือซื้อบ่ได้แล้ว ซื้อซื้อบ่ได้นี่พ่อจ้อยถือว่ามันบ่ออก
มันสิออกตัวใดสันพ่อจ่อยคันหาหนึ่งบ่ออก
มันก็มีอยู่สองคู่เท่านั้นครับ มันก็มีสอง ผู้ใดบุญวาสนาผู้ใดหลายก็เบิ่งเอาครับ
สองคู่ใดเนาะพ่อ
สองคู่มันก็มีอยู่สี่ห้าศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งห้าครับ
โอ้
อ่า
คันว่าสี่หนึ่งห้า
อ่า
ขึ้นกระดานว่าบ่ได้แล้ว
แมนครับ
ก็ต้องมาตัวนี้
แมนครับ ก็จังเถอะเบิ่งว่าโค้งสุดท้าย พ่อจ้อยสิวางไดครับ
ต้องรอโค้งสุดท้าย
พ่อจ้อยสิยืนยันนอนยันพ่อจ้อยสิให้ ตัวเดียวหางเดียว ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวใด พ่อจ้อยนี่ขั้นเลขออก สี่หนึ่งห้านี่พ่อจ้อยเงือดตายครับเงือดตาย มันหลายอาจารย์เสียเหลือเกิน ฝันคือกัน
ถือกันพร้อมประเทศแล้วเนาะ
ฝันคิว เออฝันคิว
มันออกหนึ่งหาหาหนึ่งมา
แม่น
รวยทั้งประเทศ
รวยทั้งประเทศครับบ่มีผู้บ่ถือครับบ่ถือแต่หลักหัวครับ
กระดอกหนึ่งหา
แม่นครับ ก็ซื้อได้จังค่อยได้นี่แหละเนาะซื้อบ่ได้ก็บ่ได้เจ้ามือก็บ่ยอมขายแม่น บ่เขาก็เฮาซะละหงายหลังลง พ่อจ่อยเว้าจังซี่ ก็จังเถอะเบิ่งว่าเลขสิออกบ่ พ่อจ้อยนี่มักจับจิตจับใจ ซื้อมา ฝันว่าหมาตายครับ ฟังดีๆครับ ฟังดีๆ พ่อจ้อยซื้อเลขตัวนี้มา พ่อจ้อยซื้อหลายพร้อมครับ บ่แม่นว่าบ่ซื้อหลายเด้ครับซื้อหลายพร้อม ฝันว่าหมาตายครับคืนแรก คืนที่สองมาฝันว่าได้ไปไล่งูแต่ว่าผู้อื่นตีงูตายครับ แล้วก็ปั่นให้พ่อจ้อยพูดหนึ่งครับ ปั่นเครื่องกันเลยครับ ตัดเป็นต้อนเป็นต้อนแบะแบะแบะแล้วก็แบ่งเป็นสองพูดครับ
ครับ
ก็คือได้ ก็คือตายก็คืออยู่ครับ
อืม
ผู้ใดซื้อเป็นก็ได้ผู้ใดซื้อบ่เป็นก็บ่ได้ซับเอาครับเฮ็ดเอา เลขพ่อจ้อยนี่ออกอีหลีครับ บ่นฝันเหรียญครับฝันอีหลีอ่า บ่ฝันก็คือบ่ได้ครับ นี่ละ
เดี๋ยวให้พ่อ
กระจังเถอะเบิ่ง
โชว์ตัวเลขให้เบิ่งก่อนแหน่เพิ่นฟ้าวแห้งแล้วเพิ่นสิไปดึงลอตเตอรี่
เด้อพ่อจ้อยบอกว่า <laughs> คันเลขออกสี่หนึ่งห้านี่พ่อจ้อยเงือดตายครับ เงือดในงวดนี้เลยครับ สิเป็นอภินิหารที่งวดหน้าเลขพ่อจ้อยยังสิออกสามตัวอีกครับ คันออกสี่หนึ่งห้าในงวดนี้ งวดหน้านี่ออกสามตัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่ออก งวดนี้ซ้ำนี่ล่ะ ก็ถือว่าพ่อจ้อยได้เบิ่งแล้วมิจะหาหนึ่ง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 เบิด ปล่อยครับ จังอีหลีครับ กระจังเถอะเบิ่งว่า ผู้ใดสิหงายลงแน่ผู้ใดสิบ่หงายลงแน่
สี่หนึ่งเก้า สี่ห้าศูนย์ หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหกศูนย์หกห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืม
ตัวพิเศษดิหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่พิเศษ
อืมวงกลม
เราบ่ให้เขียนดอกแต่ว่าให้อัดเขียน
อืม กระจังจะเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่ออกว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
จ้ะ
กระจังจะเบิ่ง
หนึ่งเจ็ดนี่มันเป็นเลขอิหยังก็พอว่า
หนึ่งเจ็ดก็คือผู้เทน้ำลงใส่ผ้าพิมลนี่แหละครับ คันมันบ่ออกสี่ หนึ่งห้าครับ
มันก็สิมาหนึ่งเจ็ด
แมนครับ
ฟังดีๆเด้อ
มันก็สิเป็นห้าหนึ่งเจ็ดจังซี่ล่ะ
สี่หนึ่งห้า
อืม
สี่ห้าศูนย์
หันมาปีนะพอ
หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหกศูนย์หกห้า
โอเค ครับ
แปดศูนย์แล้วก็วงกลมไปที่หนึ่งเจ็ด
ครับ
แล้วก็โค้งสุดท้ายพ่อเราสิเน้นให้
อ่าลดลูกต่ำๆเนี่ยพอลดลูกต่ำๆอีกหน่อยหน่อยๆนึงเออโอเคครับ
หนึ่งห้าเนี่ยมาตัดบ่ครับพ่อ
ตัดหัวมันละ
อืมตัดหัวแล้วพ่อนะเอาทีนี้เอาลงเถอะครับพ่อ
เจ้าสิฮู้
เออ
เออระบำ
เจ้าสิฮู้แล้วว่าให้เบิ่งเอาเห็นแล้ว
เบิ่งเอา
มึงเอาจ้ว ทั้งใต้เลขสองเลขสองตัวนี่พ่อจ้อยซื้อล่างหลายเด้อ
หืม
เลขสองตัวครับ
สองตัวเอาตะลุ่ม
เลขหกตัวนี่ล่างอย่างเดียวพ่อจ้อยมัก คือสิบเก้าสองเก้าห้าเก้า บอกได้ซ้ำนั้น
มักตัวใดก็พ่อ
สองไอ้สิบเก้าสองเก้าห้าเก้าล่างอย่างเดียวเลขหกตัวนะ บนก็คือสี่ห้าศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งห้า ซื้อง่ายๆเลขพ่อจ้อยซื้อง่ายๆครับ ผู้ใดอยากได้ติดตามพ่อจ้อยไป ขั้นเลขออกงวดนี้สี่หนึ่งห้านี่เงือดตาย เงือดที่ลิ ในประวัติศาสตร์ของโลก
บ่ต้องเงินหลวงพ่อให้ออกเลย
เอากันมาเก่งลีเจ้ามือให้ออกด้วย เจ้ามือให้ออกด้วย สี่หนึ่งห้านี่ก็ต้องไปอั้นขายมอนมอนไปเลยครับ ขายมอนมอนไปเลยไม่ต้องให้เป็นเลขเต็มเลขอันครับเอาตัวอื่นซะเป็นตัวเต็มตัวอัน
ผู้ใด หิวบ่
กระจังเถาเบิ้งครับกระจังเถาเบิ้งว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเลขพ่อจ้อยนี่ออกอีหลีครับ
ถามเราเบิ่งงวดบ่หันเราได้หลายปานใด
ออกอีหลีครับ
ที่ว่างวดที่แล้วก็ว่าได้ล้านแตกครับพ่อจอย
ได้หลายครับได้หลายอยู่ครับคันเว้าหลายเขาสิว่าบักข้าหัวล้านมึงจะขี่คุยไร
ฮะ เออ
นี่ละแนวว่ามักมัน
อืม
กลับว่าบ่อยากถือกระถือนี่ก็สร้างเฮาครับ
อืม
ด่าลงไปผู้ใดด่ากินก็แซ่บด่าลงไป
อืม
กินก็แซ่บนอนหลับ
เออ ดาโลดดาโลด
ระวังคำเตือนครับคำเตือนผู้ใดเป็นเบาหวานเป็นความดันอย่าเว้าหลายอย่าเว้าดูคันหัวซักลง เอาขึ้นบ่ได้นี่ยากครับ บ่ให้ผู้อื่นครับ
อันนี้คือคำเตือน
แมนคือคำเตือนครับ
นี่คำเตือนของพ่อจอย
มักดาดา
แมนครับ
ผู้ใดเป็นความ
โลด
มักด่าด่าเลยครับ
ความดานบ่หวันนี่ห้ามด่า
แมนครับห้างเทียบเป็นหยังมามันสิยากครับ ยากน้ำเทเฮียนครับ ด่าโลดด่าพ่อจ้อยพ่อจ้อยสิ้นซ่าแล้วครับด่าเลย
แล้วว่าสำหรับอัน
ด่าเท่าไรยังถือเลขหลายครับ
อืม
บ่อยากเถียงแต่ถึก
อืม
แม่นบ่พ่อ
แมนครับ
งวดที่แล้วแสนแตกล้านแตกเลย
ว่าด่าพ่อจ้อยนี่ด่าผู้ใดด่าหลายเท่าไรยังถือหลายงวดวันหนึ่งพ่อจ้อยถือ หกบินครับเลขสามตัวถือหกบินครับ
โอ้ย
สามตัวเลยบ่พ่อ
แมนครับ
สองสองเจ็ดมาบ่ครับ
แมนสองสองเจ็ดตรงๆเลยครับ
สองสองเจ็ดตรงๆเลย
แมนครับ
ถึกหกบิน
หกบินครับ
ครับ
อ่า
โอ้
บินน้อยที่สุด สามหมื่นแปดพันหกร้อยครับ
อันนี้หน่อย
อันนี้น้อยสุดๆครับ
ครับ
หลายสุดแล้วพ่อ
หลายสุดสองแสนกว่าครับ
โอ้หกบินเด้อค่ะคุณผู้
อืมอืม บ่ธรรมดา
หกบินครับ
ชม
สองแสนกว่าหกบิน
เป็นล้านตัวนี้รวมๆแล้ว
ไก่น้อยยังว่าเป็นล้าน
อืม
พ่อจ้อยได้มาจากไส พ่อจ้อยได้มาจากแม่ยิ่งสองคนครับ
อืม
ในฝัน
แม่ยิ่งสองคนครับ
แม่ยิ่งสองคนเขาตีสี่เจ็ดสี่เนาะพ่อเสียดายแหมแต่ที่ลงคลิปนะแหมแม่นบ่
อ่า พ่อจ้อยบ่ได้ลงครับตัวนี้พ่อจ้อยก็ยังบอกออกไปจากคลิปก็ยังว่าสองเจ็ด เป็นตัวตรงพ่อจ้อยยังบอกอยู่
อืม
โค้งสุดท้ายเพิ่นมาตามอยู่
อืม
เฮาบ่ได้มา
แต่แต่เฮาบ่ได้มา แต่ว่าสี่เจ็ดสี่น่ะลอตเตอรี่น่ะ
พ่อจ้อยได้สองใบครับ
มันตรงตรง
มันเป็นสามตัวท้าย
แมนครับ
เราก็ถืออีหลี
สองใบ
แต่ว่าถ้าตีเลขฟันเราดีๆมันเป็นสองเจ็ดสองดิ <laughs> เอาไป
สองสองเจ็ด
เออเอาไป เสียดายสันสาม
ผู้หญิงสองคนนะ
ข้าจังเถอะเบิ่งว่างวดนี้มันสิออกบ่ผ่าไพมุ่นผ่าสี่เหลี่ยมครับ ผ่าสี่เหลี่ยมแล้วก็จับหูมันขึ้นมามันเป็นสี่แก่ แล้วก็เขาก็บอกพ่อจ้อยนี่เทน้ำลงครับ เทน้ำลงน้ำบ่หัวครับ น้ำบ่หัวพ่อจ้อยก็เลยบิดลองเบิ่ง บิดให้มันม่นๆเขาว่าน้ำสิออกหรือบ่ออก น้ำบ่ออกครับ เป็นม่นๆคือกำปั้นเลย
โอ้
นี่นะ
นี่บอที่มาของหนึ่งเจ็ด
อ่านั่นล่ะ พ่อจ้อยนี่ว่าเลขออกคันเลขมันสิออกนี่สี่หนึ่งห้านี่พ่อจ้อยเงือดตายเงือดอีหลี เงือดในจอกหลอกนี่
เราเงือด เราเงือด
เออ
เพราะว่า
ออกก็ออกรถอยากออก
เพราะว่าตัวที่เรามัก
คือเพราะว่าเป็นยังครับพอจอย
อืม หื
คือเงือด
เงือดน่ะเหรอเพราะว่าอาจารย์ได้ก็มาแต่ตัวเดียวกัน โดยมากมันสิบ่ออก
อ๋อ
แล้วก็ได้มีตัวนี่เด้
ถ้าถ้าอาจารย์มาชดกันหลายเจ้านี่
แมนครับ
เลขมันจะบ่ออก
บ่ออกครับ
อ๋อ
เฮ็ดจังไดก็บ่ออกครับ
มันสิมาตัวไหนตัวมันสิออกพ่อ
อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
อืม
<laughs> มันบ่ไปไกลกันก็หรอก <laughs> ก็อยู่ใกล้
ตัวใดพ่อ
ตัวเราบิดน้ำ
ตัวใด
ตัวเวียดนามมันละ
ตัวเวียดนาม
ตัวเราบิดน้ำ
ตัวเวียดนาม
อืม ก็จังเถอะเบิ่งว่าเลขพ่อจ้อยนี่ออกอีหลีก็จังเถอะเบิ่ง
ของอีหลีถึงอีหลี
ออกอีหลีถืออีหลีเออกับผู้ใดบ่เสียเฝ้ามา เมื่อเลขออกมาเบิ่งพ่อจ้อยครับว่าพ่อจ้อยนำเงินหลายปานไหน
อืม
อ่า
งวดนี้ได้จาก
พ่อจอย
คันผู้ใดอวยพรหนี้หลายๆหนี้สินหลายๆถือเอาถือเอาถือเอาเฝ้าเบิดครับ
บ่
เฝ้าเอาเงินไปฝากธนาคารคือพ่อจ้อยนี่ครับ
ครับ บอกเพิ่นแหน่พ่อจ้อย
อืม
เลขบอกเพิ่นแหน่โคเทว
ก็คือไปนะพ่อจ้อยพ่อจ้อยว่า ขั้นสี่หนึ่งหานี่ขั้นออกนี่พ่อจ้อยว่าเงินตาย
ครับ
อ่า ขั้นสี่ห้าศูนย์นี่พ่อจ้อยบ่เงินครับ
อืม
ฟังพ่อจ้อยดีๆครับฟังพ่อจ้อยดีๆ
ครับงวดประจำวันที่
ว่าพ่อจ้อยเป็นหยังค่อยเงิน เป็นหยังคือปล่อยตัวนี้ไปแล้วนักแล้วเป็นหยังคือเงิน
ครับ
พ่อจ้อยฟังสัญญาแล้วครับ
อืม
หู้เดียวอ่อนหลอดครับ ลงไหนก็อันเดียวเบิดครับ มันสิออกได้หรือบ่ได้ก็จังจะเบิ่งว่าเจ้ามือกับเฮาผู้ใดสิหงายหมาลงครับ
งวดประจำวันที่เท่าไหร่เนาะพ่อจ่อย
วันที่สองครับ
ที่สองเดือนพฤษภานี่เนาะ
อืม แมนครับ
ครับ เอาถือไข่มานสุคนเด้อ
อืม พ่อจ้อยสิอวยพรให้แต่ซุ่มบ่ดาพ่อจ้อย
ครับ ว่าครับผม
ซุ่มดาพ่อจ้อยนี่อยู่นอกประเด็นครับ
อืม
อยู่นอกประเด็น ขอให้เฮงเฮง
อืม
ลำลำรวยๆเบิดหนี้เบิดสินครับซุ่มใดบ่ดาพ่อจ้อยไปน้ำพ่อจ้อยนี่คือเลขพ่อจ้อยนี่ หนึ่งโอ้สี่หนึ่งห้า
อืม
แล้วก็สี่ห้าศูนย์ไปน้ำพ่อจ้อยครับสิได้เบิดหนี้เบิดสินครับ
ครับ
อยู่ในนี่ถือกิริ ให้เฮงเฮงรวยๆคนทั่วประเทศไทยครับ
ครับ
คนทั่วประเทศไทยบาทสุดท้ายนี่ไม่ห้างนั่งใหม่ครับ
อืม
ซื้อน้ำพ่อจ้อยครับพ่อจ้อยให้ไป หาศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ซื้อตัวเดียวนั่นแหละซื้อเครื่องค่ายก็จะไปซื้อไม่ต้องไปซื้อ เอาให้แห้งๆรวยๆให้ร่ำๆรวยๆผู้ใดปล่อยพ่อจ้อยให้ทุกคักก็เก่าสาธุครับสาธุ
สาธุครับผม สาธุครับ
เฮงๆร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ